เาเป็นรมาอมันยุทธรัตตมยากันดีแตนนผมาจเ็นปตาลที่ข้ามอะไร่จะไปหนตัวารอยุ้เป็นเมตตามโยเมตากคเป็ยุ่าลูกระนวิมานโมพุทธายะนะมาปทตาจะปะกัตอ้อออิุเอกจักรุปวาปุสินุสินะนะราโนเรเกลิปุจาระวงปลาวีน ตัวตัวลอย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 สวัสดีว่ากับป้รตงน่ากันน่ากันน่ากันตสำต่ำตุำต่ำบุรุษน่ากันตัวกับลูกตุ่ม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 จะเก่าอุตุกรรมน้องตุ่มเองตีว่ากับป้าตงน่ากันน่ากันน่ากันต่ำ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 บุรุษน่ากันตัวกับลูกตุ่ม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 จะเก่าอิตุกรรมน้อตุ่มเองเต็ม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  Ay, baby, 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 baby,